ทุกคนคะ วันนี้น่ะ นิชามาคนเดียวค่ะ วันนี้ทีก้าไม่มาด้วย รู้ไหมคะทำไม เพราะว่าทีก้าไปไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่คือสุดแล้วสิ้นสุดแล้ว นี่คือเริ่มต้น ดูนะ ทีก้าหายไปไหนไม่รู้อะทุกคน โอ้ยเป็นอย่างนี้อีกแล้วสงสัยสร้างตัวละครน่าจะเยอะเกินไปนะ นิชาอาจจะต้อง ทำวิธีแบบ ที่นิชาทำนะ นั่นก็วันนี้ทุกคนก็จะไม่เห็นตัวทีก้านะ น่าจะไม่เป็นไรหรอกนะคะ ลองซื้อ Paper Mask ดีกว่า หวังว่าน้องทีก้าน่าจะชอบนะ ทีก้าสงสัยหนีออกจากบ้านแน่นอนเลยอ่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้หลายวันหลายปีหลายเดือนหลายสัปดาห์แล้วเนี่ย น่าจะเวอร์ไปแล้วล่ะ เพิ่งหายไปไม่กี่วันนี้เอง Paper Mask กี่บาทเนี่ยเอ้ย ราคา29 บาทเหรอ น่าซื้อแฮะ น่ารักด้วยถุงมันอ่ะ ซื้อไป2 อันเลยก็แล้วกัน โอ้ย ฉันซื้อเสื้อโอ้ยมือจะไปโดนอะไรนะ ฉันซื้อเสื้อตัวนี้ไปแล้ว ซื้อให้ทีก้าไปตัวหนึ่ง ซื้อหมวกให้ทีก้าจะดีไหมนะ ทีก้าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่หมวกอะ เอาตัวไหนดีตัวนี้สวยแฮะ ซื้อไปให้ทีก้าจ้ะ ลูกโป่งขอลูกโป่ง ลูกปลาหมึกค่ะ กี่บาทเหรอคะ5 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคอุ้ยมีคุยนี่ด้วย เอาเลย รออะไรอยู่แล้ว จ่ายเงินนะคะ บัตรเครดิตขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเอาสิ่งนี้ ห่อ กล่องได้ไหมคะ เลยครับ ไม่ต้องหรอกถือกันใส่ในกระเป๋านี้แหละ ปิดยังไงนี่ ปิดไม่ได้แล้ว <laughs> ผมว่ากระเป๋ามันน่าจะเต็มนะครับ มันก็เลยปิดไม่ลงอ่ะ เอาแล้วกระเป๋าปิดไม่ลง <laughs> ไม่เป็นไรหรอกฉันเอามาทำเป็นกล่องเลย โอ้โห กระเป๋าเดินทางวางไว้ตรงเครื่องทำเครื่องห่อกล่องโอ้โหกล่องจิ๋วนิดเดียวเอง โห เบากว่าเดิมด้วยแฮะ ทีนี้ไปทิ้งขยะก่อน โอ้เสียใจจังที่ก้าไม่มาเนี่ย ฮะอ่ะนั่นคืออะไรเลย อ้าวปีนิจาปีนิจา สวัสดีค่ะคุณอาเนีย อาเนียไม่ได้เจอนานแล้วอาเนียตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ชิบไป มีฉัน วัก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  สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ แล้วทีก้าไปไหนหรอ ทีก้าน่าจะออกจากบ้านนะคะไม่ทราบว่า วันไหนเขาจะกลับมาก็ไม่รู้อ่ะใครอยากให้ทีก้าน่ะมา เร็วๆเลยเนี่ยคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะโอ้ยทีก้าไปไหนอีกเนี่ย ฮ่า อันนี้ชอบเพนกวินมากเลยฮะ หนูอันนี้กำลังอ่านแค่เพนกวินอยู่ เขาจะทำอะไรนะ มาดูฉันทำไม ฉันมีอะไรให้น่าดูเหรอตัวเล็กแน่เลยฉันตัวเล็กกว่าคนอื่น แต่มันก็มีฝูงปลานะที่ตัวเล็กกว่าฉัน ฉันได้ยิน ที่เพนกวินอ่านที่เพนกวินกำลังคิดอยู่เลย
อันเนี้ยไปดู เรียกอะไรนะ ปลากระเบนปลากระเบน
โอ้ยปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนเสียสมาธิหมดเลยแหวนฉันหายไปไหนนะ แหวนแพงจัดด้วย แหวนอยู่ไหนนะเอาแล้วสิคุณแหวนคุณแหวน โอ้ยไม่น่าเลยฉันทำแหวนมันตกอ่ะ เมื่อกี้ฉันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ดีๆแหวนมันก็ตกปอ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 กไปไหนก็ไม่รู้อะอย่าบอกนะว่าหล่นถังขยะไปดูกันในถังขยะมีหรือเปล่า แหละกิน มันชุนเข้าไป โอ้ยคุณแหวนจ้าคุณแหวน เสียใจจังแหวนฉันหาย
นี่พวก
เธอคิดไหม ว่ามนุษย์น่ะ ร้องไห้แปลกๆนะมนุษย์คนนั้นน่ะ ฉันก็ว่าเหมือนกันนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันไปแก้ไปร้องไห้ก็ไปอย่างไรอ่ะ
มาถึงเสียงเธอนั่นแหละเป็นอะไร
อะไรไม่รู้อะไร
ทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะพวกเราเป็น
เจลลี่ฟิช
เอ๊ะ อาเนียเหมือนอาเนียได้ยินเสียงจะได้เฟซคุยกันนะ ไปแล้วเสียงมันมาจากทางไหน คุณอาเนียเข้ามาได้ไงนะ
คุณนานี่
ว้ายคุณอาเนียตัวจริงนี่นะ ทำอะไรไม่อยู่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำไมแบบ รู้ด้วยอย่างว่าเราอะ อยู่อะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันจะไปรอไหมล่ะ คุณลอยคะคุณอาเนียหายไปไหนเนี่ย
เอาแล้วสิอาเดียไปไหนอีกแล้วเนี่ย
คุณอาเนียจะไปเล่นที่ไหนทำไมไม่บอกกันเลยล่ะคะ โอ้ยพวกเขาเคลียร์กันไปเองก็แล้วกันฉันไปตามหาทีก้าก่อนดีกว่าทีก้าทีก้า หาไม่เจอจะไปหาได้ไงเนี่ย